สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่เล่นรถป๊อปนะครับ Honda Dio วันนี้เนี่ยผมจะมาให้ดูความแตกต่างนะครับของข้อเล็กกับข้อใหญ่ ด้านซ้ายมือผมนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือข้อเล็ก ด้านขวามือนะครับก็คือข้อใหญ่ ความต่างกันของข้อเล็กข้อใหญ่เนี่ยมันต่างกันตรงที่ตัวก้านตรงนี้นะครับ ฝั่งชามนะครับ ระหว่างสองอัน ที่เราสังเกตเห็นง่าย ๆนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่ใส่ซีลนะครับ พอใส่ไปแล้วในแข้งที่อยู่ตรงนี้นะครับ มันต่างกันนะครับ อันนี้เล็กกว่า อันนี้ใหญ่กว่า ต่อมาอันที่สองนะครับ ก็คือตัวเกลียวนะครับ เกลียวเนี่ยก็จะเป็นเกลียวที่เล็กกว่าตัวของข้อเล็กนะครับ ข้อใหญ่เนี่ยเกลียวเขาจะใหญ่กว่าเบ้อเริ่มเลย แล้วก็เฟืองนะครับของข้อเล็กจะสั้นกว่าข้อใหญ่ พอประมาณนะครับ ตัวเฟืองเนี่ยของข้อเล็กตัวนี้ความยาวเฟืองนะครับ ผมวัดได้ประมาณ แปด มิล ตัวฝั่งของข้อใหญ่เนี่ยวัดได้ สิบสอง มิลนะครับ ถือว่าต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็มาเดี๋ยวผมจะมาเริ่มวัดให้ดู ก็คือว่า ผมจะเริ่มวัดข้อเล็กก่อนนะครับ ข้อเล็กเนี่ยตำแหน่งนี้เนี่ยอยู่ขนาดอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดห้า มิลครับ ข้อใหญ่นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ มิลครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ ที่เราจะใส่บูชชามนะครับ ของข้อเล็กนะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ สิบสอง มิลนะครับ ของข้อใหญ่ ตัวที่ใส่บูชาม อยู่ที่ สิบสี่ มิลครับ ส่วนฝั่งจานไฟนะครับ มีขนาดนะครับ เกือบจะเท่ากัน แต่ต่างกันอยู่ที่ตัวตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ กับตัวนี้นะครับ ของข้อใหญ่เนี่ยของเขาจะยาวกว่านิดนึงนะครับ แต่มันสามารถใส่จานไฟด้วยกันได้ครับผม อันนี้เป็นข้อเหวี่ยงใหม่นะครับ มือหนึ่งนะครับ ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับผม ตัวงานนะครับ งานเนียนครับ ล่องจานไฟคมกริบครับ นี่นะครับ สภาพกิฟกิฟเลยครับ ยังไม่เคยใช้งาน ก็ใครสนใจจะไปซื้อตัวข้อเหวี่ยงตัวนี้ ก็เข้าไปที่ เอส พี เอ็ม Scooter Part นะครับ ใน Shopee ได้เลยนะครับ ไปเลือกดูกันเอาว่าจะใส่เป็นข้อเล็กหรือข้อใหญ่ ทีนี้เนี่ยจะมีคำถามตามมานะครับ แคร้งผมเป็นข้อเล็ก แต่ผมจะใส่ข้อใหญ่ได้ไหมคำตอบนะครับก็คือได้นะครับ แต่ว่าเราต้องมีซีลแปลงครับ อันนี้นะครับจะเป็นซีลของข้อเล็กนี่นะครับ ข้อเล็กเนี่ยทางฝั่งจานไฟกับฝั่งตัวก้านก้านข้อเหวี่ยงนะครับ จะมีขนาดเท่ากันนะครับ ใช้ซีลเดียวกันได้ แล้วก็อันนี้ จะเป็นซีลแปลงนะครับสำหรับใครที่มีแข้งข้อเล็กแต่อยากจะใส่ข้อเหวี่ยงข้อใหญ่ แต่ถ้าเราใส่ข้อเหวี่ยงข้อใหญ่เนี่ยตัวครอบสตาร์ทนะครับ เราก็ต้องไปเปลี่ยนใช้เป็นของข้อใหญ่นะครับ มันจะไม่สามารถใช้ครอบสตาร์ทของข้อเล็กได้นะครับผม แล้วก็ตัวชามกด แล้วก็ตัวบูชชามก็คือต้องเปลี่ยนนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะไปแต่งซิ่ง สำหรับก้านเดิมก้านนี้ผมว่าที่กำลังเหมาะก็คือลูกเดิมถึงลูก สี่สี่ นะครับ ลูก สี่เจ็ด ก็ยังใส่ได้ แต่ถ้าสูงกว่า สี่เจ็ด ขึ้นไปเนี่ย ผมว่าก้านนี้มันไม่น่าจะรับไหว แล้วก็ด้วยความที่คนที่ทำลูก สี่เจ็ด ขึ้นไปเนี่ยนะครับ เขาจะต้องการระยะชักเพิ่ม เพื่อที่จะให้อัดอากาศเข้าไปเพิ่ม ดังนั้นเนี่ยระยะชักเดิมเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะกับลูกที่เป็น สี่เจ็ด ขึ้นไป สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ นะครับ ใครอยากใส่ข้อเหวี่ยงข้อใหญ่ก็ต้องซื้อซีลตัวนี้นะครับ ที่ไปใส่กับแข้งข้อเล็กได้นะครับ ถึงจะเราสามารถจะใส่ข้อเหวี่ยงข้อใหญ่เข้าไปได้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยมันมีคำถามต่อมาอีกนะครับว่าข้อเล็กกับข้อใหญ่ ยังไงดีกว่ากัน ผมตอบได้เลยว่าแน่นอนครับ ต้องเป็นข้อใหญ่แน่นอน เพราะว่าหนึ่งเลยตัวข้อใหญ่ครับ ชามกดนะครับที่จะใส่ไปตรงนี้ แล้วก็ชามแต่งเนี่ยเขามีให้เล่นเยอะกว่า เพราะว่าของแต่งอย่างเช่น ที ดับเบิลยู เอช อ่า อาร์ อาร์ จี เอส หรือจะเป็นชุดข้าง ที เอฟ ซี เนี่ยเขาก็ทำสำหรับที่มันเป็นข้อใหญ่มานะครับ ข้อเล็กเนี่ยเราต้อง ใช้เป็นชามเดิม เพราะว่าข้อเล็กเนี่ยเขาไม่ค่อยผลิต ชามแต่งที่มันเป็นข้อเล็กนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยข้อเล็ก เฟืองตัวนี้นะครับ สั้น พอเฟืองตัวนี้สั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูชามของข้อเล็ก ชามกดของข้อเล็กนะครับ ตัวพื้นที่ชามกดของข้อเล็กเนี่ย มันมีหน้าสัมผัสน้อยกว่าข้อใหญ่ เยอะอยู่เหมือนกัน ก็เลยทำให้ที่ ถ้าเกิดเขาใส่ชามแต่งมาให้ มันก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเสีย เยอะอยู่เหมือนกันในการแต่งนะครับ ทีนี้เรามาดูประวัติของข้อเล็กกับข้อใหญ่ ข้อเล็กเนี่ยครับเขาผลิตมาก่อนข้อใหญ่ ข้อเล็กเนี่ยจะอยู่ใน อ่าเอาที่มันเป็นรุ่นฮิตกันนะครับ ก็คือ เอ เอฟ สิบแปด เอ เอฟ ยี่สิบห้า ก็ยังเป็นข้อเล็กอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครจะซื้อรถเดิม ที่มันเป็นเดิมจริงๆนะครับ เอ เอฟ สิบแปด ก็ต้องเป็นข้อเล็ก เอ เอฟ ยี่สิบห้า ก็ยังเป็นข้อเล็กนะครับ มาที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ที่เห็นในบ้านเรา อันนี้ก็จะเป็นข้อใหญ่แล้วครับ ก็คือจะเป็นข้อใหญ่ที่มาจากเดิมโรงงาน เอ เอฟ ยี่สิบเจ็ด ก็ยังมีเห็นข้อเล็กอยู่ ก็ใครที่เป็นผู้รู้ว่า เอ เอฟ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเป็นข้อเล็กทั้งหมดไหมก็ยังไงก็รบกวนมาคอมเมนต์กันด้วยแล้วกัน แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ในการแต่งข้อเหวี่ยงกันแล้วกันนะครับสำหรับรถผมเนี่ย เอ็น เอส สิบแปด ข้อใหญ่ แต่ว่าผมยังใช้เป็นข้อเดิมอยู่ แล้วผมใส่ลูก สี่เจ็ด ไป ผมทำเสร็จมาประมาณ สี่ เดือน ห้า เดือนแล้วก็ตอนนี้ยังไม่พบปัญหาอะไรนะครับ ที่ที่เป็นใส่ลูก สี่เจ็ด แล้วก็เป็นข้อเหวี่ยงข้อใหญ่ระยะชักเดิม ก็ยังไม่พบปัญหาอะไร ต่อมาถามว่าข้อเล็กกับข้อใหญ่ ข้อใหญ่เนี่ย ตัวนี้มันใหญ่กว่า มันมีโอกาสขาดไหม เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่เลย อันนี้เป็นก้านของข้อเหวี่ยงข้อใหญ่นะครับ แต่ว่ามันขาด พอมัน พอมันขาดแล้วเนี่ย มันก็ทำให้เราไม่สามารถสตาร์ทรถได้ ลองสังเกตที่รถตัวเองนะครับ ใครที่เพิ่งได้รถไปเหมามาหรือว่าไปได้มือสองมาแล้วสตาร์ทแล้วมันวืดไปเลย ทั้งๆที่เฟืองกดชามไม่มีปัญหานะครับ ก็ลองไปดูอาจจะเป็นข้อขาดก็ได้นะครับ ก็ลองไปดูกัน และทีเนี้ยข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของข้อเล็กนะครับ ตัวชามกดครับ พี่ๆเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตัวเฟืองขบของชามกดเนี่ยครับ มันเล็กกว่าข้อใหญ่พอสมควร ดังนั้นเนี่ยข้อเล็กเนี่ยที่จะเจอปัญหากันบ่อยก็คือสตาร์ทแล้ววืด สตาร์ทไม่ค่อยติดนะครับ ตัวชามกดรูดบ้าง อันนี้ก็คือจะเป็นข้อเสียของเขานะครับ ส่วนข้อใหญ่เนี่ย เดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูวันนี้ผมไม่ไม่ได้มีตัวอย่างของจริงมา ข้อใหญ่เนี่ยนะครับ ตรงเฟืองเขาเนี่ยจะใหญ่กว่า ดังนั้นเนี่ยเวลาสตาร์ทเนี่ยเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำในการขบ หรือว่ากำลังที่เราจะสตาร์ทลูกโตเนี่ย ของข้อใหญ่เนี่ยเขามีประสิทธิภาพมากกว่า ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นผลต่อเนื่องมาที่ทำให้ข้อใหญ่เขาเนี่ยมีคนเล่นเยอะมากนะครับ เพราะว่าด้วยความทนในการสตาร์ทนะครับ ส่วนเรื่องข้อขาด หรือว่าการทนแรงบิดสูงๆเนี่ย ผมว่าทำได้ใกล้เคียงกันนะครับ ข้อใหญ่อาจจะทำได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าตัวตัวข้อที่ยึดกับตับนะครับ ตัวนี้นะครับ มีขนาดเท่ากันนะครับ คือ ยี่สิบ มิล ดังนั้นเนี่ย ค่าความล้าของเขาเนี่ยจะใกล้เคียงกันนะครับ เปอร์เซ็นต์ในการที่จะขาดแบบนี้นะครับ มีเปอร์เซ็นต์ใกล้เคียงกัน นะครับ พี่ๆเพื่อนๆที่ขาดตรงไหน หรือว่ามีข้อดีข้อเสียของข้อเล็กข้อใหญ่เพิ่มเติมเนี่ยมาแชร์กันได้นะครับ แล้วก็ต่อมาถามว่า ผมเปลี่ยนจากข้อเล็กเป็นข้อใหญ่ สามารถใส่ลูกปืนข้างข้อเดียวกันได้ไหม คำตอบก็คือได้นะครับ สามารถสองทั้งสองเนี่ยสามารถใส่ลูกปืน ลูกปืนข้างข้อนะครับ เหมือนกันได้นะครับสำหรับลูกปืนข้างข้อ ที่ร้านของผมนะครับ ก็จะเป็นลูกปืนตัวนี้ นะครับ ลูกปืนตัวนี้ จะเป็นราคาประหยัดนะครับ อ่า สองตลับนะครับ สามร้อยแปดสิบบาท เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู หน้าตาลูกปืนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นกันไหมครับ หน้าตาลูกปืน ในแพ็คก็จะมี ซีลมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ สองตลับนะครับ ราคา สามร้อยแปดสิบบาท ลูกปืนงบประหยัดแบบนี้เหมาะสำหรับ เหมาะสำหรับลูกอะไร ผมก็แนะนำว่าเป็นลูกเดิม สี่สี่ นะครับ เต็มที่อาจจะสัก สี่เจ็ด นะครับผม ก็ลองไปศึกษากันดูนะครับว่าเราจะเปลี่ยนเป็นข้อใหญ่ใส่ลูกปืนอะไรดี เราจะใส่ลูกเท่าไหร่นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ที่ผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูข้อเล็กข้อใหญ่แตกต่างกันยังไงก็ มีเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่รับชม อยากให้กำลังใจก็ กดไลค์กดแชร์ติดตามไว้นะครับ คลิปหน้าผมจะมารีวิวอะไรหรือแบ่งปันความรู้อะไรเนี่ย ลองติดตามกันดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ